โอ้ พักผ่อนบ่มื้อน่ะ บ่ได้มาหาไอ้กีฬา เออ เพิ่นให้ว่าน้องนุ่นไปหลิ้นบ่ บอกให้เจ้านำบ่
โดย ว่าเบิดสอง แต่นั้นก็นำเพิ่นให้ เพิ่นว่าเพิ่นนำบ่ได้ไปหลิ้น และเพิ่นย้านแบบผู้ใหญ่นะเข้าใจผิดว่าไปหลิ้นแล้วเพิ่นให้
ก็บ่มีไผเข้าใจผิดเนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาพิสูจน์ตัวเอง เฮาบ่ไปก็คือบ่ไป บ่มีไผเว้าหยังเนาะ แม่นบ่ ไอ้กีฬา สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบพ้อกับสองสาว geum chaysavang คือเก่าพี่น้อง สาว geum chaysavang มาหาน้องนุ่นมื้อนี้พี่น้อง กับตู้ซิดตู้เวียงเนาะ แล้วก็ตู้บอยนำ พอดีมาจะมารอรับท่อกับเหล็กกับพวกอุปกรณ์เฮ็ดเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาว geum สิพาไปอัปเดตเลยว่ามีหยังแหน่ที่มาเพิ่มมื้อนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้สาว geum บ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ แต่แนมเห็นน้องนุ่นกำลังล้างเห็ดปวกพี่น้อง เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งน้องนุ่นล้างเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ ได้หลายได้หน่อยส่ำใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้อง ยามในเทศกาลเห็ดพี่น้องเอ้ย มองแนมไปทางใดทาง Facebook หรือทางใดก็มีแต่เห็ดพี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออนเนาะ โอเค ไปกันเลยจ้ะทุกคน โอ้ มาหาไอ้กีฬาแต่เช้าแต่เดิกมื้อ สบายดีเด้อไอ้กีฬา
โดย
บ่ได้มาหาหลายมื้อ เบิ่ง พาไปเบิ่งน้องนุ่นล้างเห็ดก่อน ได้เห็ดมาแต่ไสไอ้กีฬา
หาไปก้าน
ไปก้านเห็ด สบายดีน้องนุ่น เออ เสียวเด้พี่น้องเอ้ย เสียวหม่องกะซ่าน อย่ามันหักเลยเนาะ เห็ดน้องนุ่น
พ่อเฮาไปก้าน
อ๋อ พอดีแกงเทื่อหนึ่งได้นี่เนาะ ล้างเป็นอยู่บ่ หึ
ล้างเป็น
ล้างเป็น พี่น้องเอ้ย สาว geum อยู่ในซานจะดังแก๊กหนึ่ง เสียวเด้พี่น้องเอ้ย อ๋อ เห็ดปวกหยังน้องนุ่นเขาเอิ้นนี่
เห็ดปวกจิก
เห็ดปวกจิกเนาะ บ่แม่นเห็ดปวกตาบเนาะพี่น้อง เห็ดปวกตาบมันสิดอกใหญ่กว่านี้แม่นบ่
โดย
สิแกงบ่บัดนี้
โดย
เมื่อวานนี่เห็นตู้ซิดมามอบหยังให้เจ้าวานนี่
วานนี้ จักเราไปหาเฮ็ดวัน ลาวมาตอนเช้ามา
มื้อซืนนั่น มื้อซืนนั่น สาวกึมบ่ได้มาเนาะ เพิ่นมามอบหยังให้เจ้าเมื่อวานซืน
บล็อก
บล็อกกับหยัง
มีแต่บล็อก
มื้อนี้คือว่าสิมีท่อมามอบเด้ มีท่อ มีอีหยังว่าเส้นเหล็ก เหล็กเส้นเนาะ เฮ็ดซื้อท่อ เพิ่นสิเอามามอบเฮ็ดอันห้องน้ำบ่ เพิ่นว่าอันนี้แหละ เพิ่นบอกเจ้าอยู่บ่
โดย
หึ
บอก
แล้วก็ได้ยินข่าวว่าสิซื้ออีหยังบุ ซื้อหมูกระทะมาเฮ็ดกินกับพ่อเจ้ากับน้อง อีหยังน้องนาวินกับป้าเจ้า ได้ยินข่าวว่า
โดย
เพิ่นบอกเจ้าอยู่บ่
บอก
ตอนแรกเพิ่นเอามานี่ เจ้าถ่ายเฮ็ดกินแล้วแหละนี่ พวกเจ้า พี่น้อง โอ้ย เสียวจังเลย ถ้าหงายหลังนี้คงจะงานเข้า ซ่านกับซ่านดอกเนาะพี่น้อง โอ้โห พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดปวก จะได้ไปสมัครแกงเห็ดปวกให้พี่น้องกินเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง สิมาซิมฝีมือน้องนุ่น แซ่บบ่หรือบ่แซ่บ ล้างยากแล้วเห็ดปวก มีเครื่องครัว เครื่องเฮือนเองเลยเนาะพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองสำบายเนาะ เฮือนเจ้าของบัดนี้ บ่ได้ไปเฮ็ดเฮือนคนอื่น เหลือส่ำใดก็กิน สองพ่อลูกเนาะ มื้อใดค้านก็เฮ็ด มื้อใดค้านก็บ่เฮ็ดเนาะพี่น้อง มื้อใดบ่ค้านก็เฮ็ดกินสำบาย โอ้ย ไปหาไอ้กีฬาก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด สบายดีอยู่บ่
โดย
ป๊อ ผู้พี่น้องได้บล็อก ผู้ดีใจนะเพิ่นได้บล็อกกับได้เสาเนาะ เพิ่นเอาบล็อกมาให้บ่ไอ้กีฬา
โดย
บ่าวซิดบ่ อ้าว ไอ้กีฬาไปหาเห็ดอันนี้บ่นี่ฮะ
โดย
ป๊อ พี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกเห็ดปวกบ่นี่
โดย แกงก็เอาแหละ เอา
ไปก้านนะบ่นี่หรือไปไหน
ก้านเอา สึกได้ก็เอาแหละ เอาเชียวเห็ดปวกก็เอา เห็ดละโงกก็เอา
ไปก้านฮอดไส
ก้านบุ ตัวที่ภาคทางแดงทางนั้นพุ้น
โอ้
ทางเขานาสนุ
ไกลบ่จะไปน่ะ
บ่ไกลปานใด
อ๋อ พอดีว่าตู้ซิดเพิ่นชวนมามอบเนาะ เพิ่นสิซื้อเหล็ก ซื้ออุปกรณ์เฮ็ดเฮือนมื้อนี้ ซื้อพวกท่อเฮ็ดห้องน้ำบ่ เพิ่นเว้าบ่
โดย
ข้อยได้ยินเพิ่นเว้า โอ้ อ้าวมันคือบ่ได้เดี๋ยวเด้อ คือหยุดบัดนี้ เพิ่นช่วงเขามามอบแต่ว่ามื้อนั้นข่อยบ่ได้มามื้อนั้นมามอบบล็อกนี่จักพันนี่ไอ้กีฬา
พันก้อนนะ
พันก้อนเนาะ
โดย
มื้อน่ะข่อยเมื่อวานนี่ข่อยไปนะกับเพิ่นวานไปทางพูนทางบ้านน้องนงก็เลยบ่พากันมา ถ้ากล้าอยู่บริเวณหาเจ้าวานนี่ไปหาน้องเขาไปหาน้องอะนะน้องโบ พอตอนเช้านี่ไปมาไปมอบนำกันมีดินบล็อกมีโอ้ย มีท่อเนาะพี่น้องมีสะมีท่อแกงกินแล้วเมื่อเช้านี่นะ
โดย
แซ่บบ่
แซ่บ
ไปหาเห็ดเนาะแกงกินเองแซ่บเองเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ป้าเหมือนเตรียมให้บ่ซิดบ่นี่เบิ่งทรงนี่
โดย
มื้อนี้พี่น้องมาเตรียมให้บ่ซิดแบบซับเพิ่นมีน้ำใจเนาะบ่กีฬา
เฮ็ดน้ำ เฮ็ดน้ำมูกแน่
โอ้โทษเห็ดละโงกนะมึงนี่ พวกพี่น้อง มานั่งนู่นนู่น บ่เห็นหลายมือหลายเว้นเลย
นั่งเลยลูก
ไปหาเฮ็ดบ่เมื่อวานนี่นะ
โดย
ได้หลายบ่
ได้หลายเติบ
หลายเติบ ไปหลีน้องแก้วดุๆเหมือนเห็นไปนั่งค่ะบ่ได้เบิ่งคลิปดอกพี่น้องเห็นเพิ่นนั่งอย่าออกบ่เลยนั่งไห้กันกับน้องแก้วไปอีช่างกันมื้อน่ะ
อืม
เห็นในคลิปสาวมุกดาเป็นหยังคือว่าเห็นนั่งไห้นั่งหยังเป็นอีช่างกัน เพิ่นเป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยังน้องแก้ว คนว่าเพิ่นไปลิ้นเพิ่นก็ยามเพิ่นบ่ได้ไป
คนว่าไปหลีแล้วบ่ได้ไปเลยให้
โดย
โย ก็บ่ไปแล้วเนาะคันมันแม่นความจริงก็ว่าคนเฮามันต้องมีมูลแล้วเขาจังว่าบ่มีมูลเพิ่นก็บ่เว้าได้คนเฮาต้องแบบว่า ก็ซะได้จะมาบอกมาสอนกันเนาะไอ้กีฬา
โดย
ยันเป็นคนบ่ดียันเป็นคน สัวมาแล้วมันยากผู้ใหญ่เพิ่นบอกเพิ่นสอนซะแล้วเพิ่นจังมาเว้ามาบอกมาสอนยันบ่ดีมามันยากได้ คนเฮาแม่นอยู่ คนFC อาจสิบ่เห็นเนาะแบบว่าอยู่นอกกล้องเนาะ แต่คนที่ว่าอยู่ในกล้องนี่เพิ่นเห็นเพิ่นก็ อันใดที่บ่ดีเพิ่นก็สอนก็บอกเฮาก็ต้องเปลี่ยนเนาะ อันใดจังหวะเฮาก็พูดดอกว่าสกึมเห็นแต่อยู่ในคลิปเพิ่นไปอีสังกันเพิ่นหยอกกันว่าเพิ่นจังไห้ว่าสกึมว่าพี่น้องเอ้ย พวกนี้เฮ็ดละโง่ คือน้องนุ่นนี่ผู้ใหญ่ฮักผู้ใหญ่มีความเมตตาเจ้าสิได้กับไอ้กีฬานี่ เพิ่นจึงเข้ามาซอยเหลือมาอันสร้างเฮือนสร้างซานให้น้องไอ้กีฬา
โดย
คำเปรียบว่าบางคนนี่ YouTube บางคนนี่เพิ่นเฮาบ่ได้เข้ามาหาไอ้กีฬาซ้ำเพิ่นเป็นหยังวะติ อันนี้เอาความจริงว่าเลยนะซอกกึมบอกความจริงแต่มื้อแรกที่ซอกกึมมาหาไอ้กีฬาเนาะ ไอ้กีฬาเพิ่นเป็นคนที่ว่า เคยติดยาเสพติดมาก่อนเนาะพี่น้องและเป็นคนที่ว่าสังคมกะบ่ค่อยยอมรับแล้วก็กระทั่ง YouTube บางช่องแต่ก่อนก็บ่อยากเข้ามาเนาะ บ่อยากถ่ายไอ้กีฬาได้เพราะเพิ่นย้านเนาะอันนี้ จนแบบว่ามีแต่พวกซอกกึมเขามาถ่ายก่อนจนแบบว่าน้องนุ่นนี่ไห้แซะๆไปใส่เนาะมาถ่ายอยู่ตารางเฮือนเพิ่นนี่ จนกระทั่งปัจจุบันนี้เนาะแบบว่าดีขึ้นหลายแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ฮักแพงเพิ่นแล้วก็เลือกครอบครัวไอ้กีฬาที่เขามาซอยไอ้กีฬากับน้องนุ่นนี่เป็นบุญของไอ้กีฬาเนาะ แล้วก็บุญเจ้าเนาะน้องนุ่น จังว่าเว้าหยังก็ให้ฟังความผู้ใหญ่สั่งสอนเนาะ สิ่งที่เฮามาแบ่งปันนี่ อยากให้ดีทุกคน อยากให้ทุกคนนี่ได้เป็นคนดีเนาะ แล้วก็หลายๆ อย่าง ถ้าสมมุติว่าคนเว้าคือน้องนุ่นเว้าหั้นแหละ ถ้าคนเว้าว่าน้องแก้วไปเที่ยวไปหลิ้นบ่
โดย
ไปเที่ยวไปหลิ้นบ่ได้ เว้าสาวกึมฟังดู
เพิ่นก็เว้าว่าเฮากับน้องแก้วน่ะไปหลิ้น
ไปหลิ้นอยู่ไส
เว้าว่าไปหาเลาะหลิ้นกลางค่ำกลางคืน แล้วน้องแก้วลาวเพิ่นว่าบ่ได้ไป ลาวน่ะไห้
ลาวบ่ได้ไป ลาวไห้
เฮาน่ะเว้าว่าคันบ่ได้ไปก็บ่เดือดร้อน
ก็แม่นแหละ เออ ก็แม่นความเจ้าเลยน้องนุ่น คันบ่ไปก็บ่เดือดร้อนเนาะ คันไปสิเดือดร้อนหยัง คันตัวเองไปแม่นบ่ คันตัวเองบ่ไปก็บ่ต้องเดือดร้อนเนาะ อ้ายกีฬา
โดย
เออ เว้า คนเฮาคันบ่ไปก็บ่ต้องเดือดร้อนแหละ ไผจักเว้าหยังก็เว้า คันเฮาเป็นคนดีแม่นบ่น้องนุ่น
โดย
แน่ คันมันบ่แม่นความจริงก็บ่แม่น สิไห้ไปหยัง เจ้าแน่หมู่จะว่า โอ้ เจ้านี่ดราม่าไห้ตลอด เฮ็ดจั่งซี้เอาได้นี่ แบบว่าเอาน้ำตามาข่ม เพิ่นว่าแน่ คันเฮาบ่ไห้ คันเฮาบ่เฮ็ด เฮาบ่แม่นคนบ่ดี เฮาก็บ่เป็นหยัง เออ เฮาเฮ็ดดีต่อหน้าเพิ่น หรือว่าลับหลังเฮาก็ต้องเฮ็ดดี มันก็บ่มีหยังที่เขาสิมาเว้าให้เฮาได้ ถ้าเฮาเป็นคนดีเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาเป็นคนดีนี่ ไผสิเว้าจั่งใดก็อย่าเนาะ มันก็สิกลับคืนมาคือเก่าเนาะ ความดีมัน ความจริงมันเป็นสิ่งบ่ตายเนาะ อ้ายกีฬา
โดย
ລາວກໍດີຂຶ້ນຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ດີຂຶ້ນຫຼາຍຕອນນີ້. ວານນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມາສະແດງຄວາມຍິນດີນຳເພິ່ນ ເຂົາເອົາບລັອກມາສົ່ງ ຄາໄປທາງອື່ນບໍ່ມື້ນະ ໄປທາງໃດກໍ ພັກຜ່ອນບໍ່ມື້ນະ ບໍ່ໄດ້ມາຫາອ້າຍກິລາ. ເພິ່ນໃຫ້ວ່ານ້ອງນຸ່ນໄປຫຼິ້ນບໍ່? ບອກໃຫ້ເຈົ້ານຳບໍ່?
ໂດຍ. ເວົ້າເບິດສອງ ແຕ່ນາງແກ້ວນະເພິ່ນໃຫ້ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນນະບໍ່ໄດ້ໄປຫຼິ້ນ ແລະເພິ່ນຢ້ານແບບຜູ້ໃຫຍ່ນະເຂົ້າໃຈຜິດວ່າໄປຫຼິ້ນແລ້ວເພິ່ນໃຫ້.
ກໍບໍ່ມີໃຜເຂົ້າໃຈຜິດເນາະ ຖ້າເກີດວ່າເຮົາພິສູດຕົວເອງ ເຮົາບໍ່ໄປກໍຄືບໍ່ໄປ ບໍ່ມີໃຜເວົ້າຫຍັງເນາະ ແມ່ນບໍ່ ອ້າຍກິລາ?
ໂດຍ.
ມັນບໍ່ແມ່ນແຕ່ວ່າເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ແລ້ວຈັ່ງວ່າໃຫ້ທຳໂຕເປັນຄົນດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ມັນບໍ່ແມ່ນແຕ່ວ່າໜ້າກ້ອງເນາະ ຖ້າເກີດຫຼັງກ້ອງ ຖ້າເຮົາເຮັດໂຕບໍ່ດີນະ ຄົນມັນກໍເວົ້າໄດ້ ວິພາກວິຈານໄດ້ ເພາະວ່າຄົນທຸກຄົນຕິດຕາມເຮົາ ຄົນທຸກຄົນເບິ່ງເຮົາ ແລ້ວເຂົາກໍເອົາໄປເວົ້າ. ຖ້າເກີດເຮົາເປັນຄົນດີ ບໍ່ວ່າແຕ່ໜ້າກ້ອງຫຼັງກ້ອງ ໃຜກໍເວົ້າຫຍັງເຮົາບໍ່ໄດ້ ເຂົ້າໃຈບໍ່?
ໂດຍ.
ຈັ່ງສັ່ງສອນ. ໄປຍັງ ນ້ອງຫຍັງກໍລືມແລ້ວ ນ້ອງເມ ສະບາຍດີ. ໄປຍັງ? ຊິມາຕຽມເຮັດໝູກະທະບໍ່? <laughs> ມາເນາະ ເພິ່ນຕຽມໝູກະທະ ເຮັດໝູກະທະກິນກັບອ້າຍກິລາກັບນ້ອງນຸ່ນບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດເນາະ ອ້າຍກິລາ. ໂອ້ ຕຽມໂຕຊິມາຮັບທໍ່ພ້ອມເດ້ຈັກໜ່ອຍນີ້ ຊິເອົາທໍ່ມາລົງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕຽມໂຕເຮັດຫ້ອງນ້ຳ ເຫຼັກ ອຸປະກອນເຮັດເຮືອນ. ໂອ້ ໄດ້ຍິນຕູ້ສິດວ່າງົບພຸ້ນແຫຼະ ລະດັບ 300,000 ບາດພຸ້ນແຫຼະ ກິລາເຮືອນເຈົ້ານີ້. ຄຳວ່າເຮັດຫຼາຍເພິ່ນເວົ້າວ່າ ຊາໄດ້ຍິນເວົ້ານີ້ນະ ຈັກແມ່ນບໍ່ແມ່ນເນາະ. ກໍຍິນດີກັບອ້າຍກິລາທີ່ວ່າເພິ່ນກະບຸນເພິ່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂະໜາດຄົນສ່ຳນີ້ຂຶ້ນມາຈາກຂຸມນັ້ນ ກໍມີຄົນຮັກເນາະ ຄືບຸນເພິ່ນ
ໂດຍ.
ບຸນຫຼາຍສາຍຍາວເດ້. ອັນນີ້ແຫຼະບຸນເນາະ. ຜູ້ລາງຄົນ FC ວ່າໄປຖ່າຍແດ່ກວ່າ ຜູ້ຍາກຈົນກວ່ານີ້ກໍມີໄດ໋. ບໍ່ອຶດວ່າຄອນເທັນຈະພາກັນໄປສ້າງຫຼາຍວ່າຫາຄູ່ໄປຫ້າງແມ່ນາງໝາຍວ່າ ໂອ້ຍ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະ. ການເຮັດຢູທູບມັນກໍໄປຕາມກະແສພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາງເທື່ອເຮົາໄປຖ່າຍບ່ອນອື່ນ ໝູ່ເພິ່ນບໍ່ເບິ່ງເຮົາ <laughs> ຈັ່ງຊີ້ນະ ເຮົາກໍໄປຕາມກະແສ. ແຕ່ຖາມວ່າໂຄງການຊ່ວຍເຫຼືອ ໄປຊ່ວຍເຫຼືອຄົນທຸກຄົນຍາກມີຢູ່ບໍ່? ກໍມີເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືສາວກຶ້ມກະຊິໄປເໜືອຢູ່ເນາະ ໄປຊ່ວຍເຫຼືອແຈກເສື້ອຜ້າ. ອັນນີ້ເວົ້າຫຼິ້ນເວົ້າຫົວກັນວ່າແມ່ນເນາະ ໄປແຈກເສື້ອຜ້າກໍຊິໄປຢູ່ ແຕ່ຊ່ວງນີ້ກໍມາຫາອ້າຍກິລານຳ ເພາະວ່າຊິມີໂຄງການເຮັດເຮືອນໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ບ່າວສິດຊິເຮັດ ເຮົາກໍມາຊ່ອຍກັນເບິ່ງແຍງນຳກັນແຫຼະ ເພາະທີມງານດຽວກັນ. FC ຄອມເມັນມາວ່າເປັນກະແສ ຫາກະແສ ຫາອັນຍອດວິວວ່າຊັ້ນ ພາກັນຖ່າຍແມ່ຮ້າງນາງໝ້າຍ ບໍ່ເຮັດຊ່ອຍເຫຼືອຄົນຈົນວ່າຊັ້ນ. ກະຊ່ອຍຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຊ່ອຍຄືກັນ ເຮັດນຳກັນຄູ່ກັນໄປຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມັນກະຫຼາກຫຼາຍເນາະ ຫຼາກຫຼາຍການທີ່ວ່າຖ່າຍໄປຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າຖ້າຊິຖ່າຍແຕ່ຈຸດດຽວຄົນກໍບໍ່ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ສາວກຶ້ມເວົ້າຜິດກໍຂໍໂທດເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອ້າຍກິລາ ເຂົາຊິມາຖ່າຍແຕ່ອ້າຍກິລາ ຄົນກໍຈັກຊິວ່າໄດ້ເບິ່ງ ເບິ່ງອັນເກົ່າກໍເຊັງແລ້ວກໍເບື່ອແລ້ວ. ນ້ອງນຸ່ນກໍເລີຍນີ້ບໍ່ຍິ້ມບໍ່ຫົວນີ້
ຍິ້ມແມ່ລູກ
ຍິ້ມແຫຼະ ເວລາຖ່າຍກໍຍິ້ມ ຍິ້ມໄປໂລດ ແຂ້ວຫາມັນເປັນຫຍັງ ຢ້ານມັນແຫ້ງດອກ.
<laughs> ให้บ่พอเจ้าลูกฮะ โอ้ย ไอ้กีฬาเจ้าเลยในแนวผู้ใดปั้นให้ลูกสาวเนี่ยยิ้มเก่งนะ เออ หน้าบูดไปใส่กับผู้บ่าวบ่ได้มักจักดี้เด้อ สิบอกให้ อย่าไปคิด อันนี้เจ้าเพิ่นสิว่าขี้ร้ายเลยตื่มตดเหม็นเนาะ ไอ้กีฬา เออ เนาะ เอ้ย สั่นแหละบ่ เจ้านายเฮ็ดเฮือนแล้วแฮงคักแล้ว เจ้านายนี่ เจ้านายเพิ่นเบิ่งเด้อผู้ใหญ่นี่ โอ้ น้องนุ่นนี่บ่ค่อยยิ้มค่อยหยังได้อเพิ่นว่านี่ งานเข้าอีกเจ้าเนาะ ผู้เตรียมขึ้นมาแล้วพี่น้อง ผู้หมูกระทะ สิ้นดาก สิ้นเดิด สิเตรียมสิขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้กีฬากินหมูกระทะ กินเรื่อยอยู่บ่หมูกระทะไอ้กีฬา ฮะ
บ่
เคยกินอยู่บ่
เคยอยู่ บ่กินเรื่อย
เออ โอ้ บุญเจ้าละสะเหมือนเนาะ บ่สิจะหมูกระทะมาสู่กิน ได้ยินแต่ผู้ใหญ่ทางใดผู้เนี่ยเอามาสู่กินนี่ ไผก็สิได้กินเนาะพี่น้อง สาวกึมก็สิมาเบิ่งเพิ่นกินดอก เพิ่นกินก็ดีใจนะเพิ่นดอก สาวกึมได้กินเรื่อยอยู่ บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มานั่งลิ้นนั่งหัวกันเด้อพี่น้องเด้อ เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ เฮาก็ฮักแพงเพิ่นส่ำครอบส่ำครัว น้องนุ่นก็จะให้ได้ดี ก็เลยสั่งสอนเว้าจา บางเทื่อก็เว้าแฮงไปก็อย่าว่ากันเนาะ เตรียมไหมน้องเมย์ เตรียมหยัง เตรียมนะแม่ สิไปเตรียมหยัง เตรียมผักเตรียมหมี่บ่ มันดี อันเดียวมาแล้ว
เอ้า พากันเฮ็ดหยังเด้อเทิงน่ะ
เตรียมรอ เตรียมรอหาหมูกระทะมาหน่อยแม่ ยังมาเด้อ
มาลงมาลุ่มพี่เด้อ
เอาพุ่นบ่ซะ ป้าสะลงไปลุ่มซะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้กีฬาเนาะ เตรียมเฮ็ดหมูกระทะกระทะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็คลิปนี้สาวกึมก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ บ่าวเวียงกับบ่าวซิดเฮ็ดหยังบุนี่
มาบ่
เพิ่นสิพากันกินพาไอ้กีฬา
เมื่ออย่าลืมมาเฮ็ดกระทงผักเพิ่นเด้อ
เพิ่นได้เฮ็ด โอ้ ขอบมกขอบใจไอ้กีฬาเด้อ ได้เฮ็ดมาต้อนเฮาเนาะ
เฮ็ดละโงกเฮ็ดปวก
โดยพี่น้องเอ้ย ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ ขอให้เพิ่นน่ะเป็นคนจบคนดีตลอดไปเนาะ
เมื่อจึงเอา
มื้อกะมากับบ่าวบอยเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อบ่าวบอย อู้ วานแล้วไปไงคอนซอยสะนง เจ็บแอวบ่ สวัสดีตื่นสวยให้ขอโทษน้ำตลอดเนาะ ตายแหละ เดี๋ยวพี่น้อง ดินบล็อกกับเสาเพิ่นเนาะ ดินบล็อกกับเสาไอ้กีฬาเนาะ มีหมูกระทะพี่น้อง พาเบิ่งเฮือนไอ้กีฬา ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่ซอยเหลือเบิ่งแยงครอบครัวเพิ่น บ่ขาดเขินเนาะ ถ้าบ่มีเพิ่นก็บ่มีไอ้กีฬาเนาะ สบายดีตู้ซิด
เอ้า สบายดีเด้อ สาวกึมเด้อ
มื้อนี้มีหยังข่าวดีหยังมาแจ้งไอ้กีฬา สบายดีบ่เวียง สบายดี
มีข่าวดีมาแจ้งหลายอย่าง กินหมูกระทะแล้ว เดี๋ยวสิเอาเครื่องเฮ็ดเฮือนมาต่ออีก ลงมาอีก ลงมา ลงมา ลงมาอีก เอาสิม้างเฮือนเก่าเจ้าบาดนี้ เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง โดย มีแต่เฮาเซาลมสาวแดงเลยครับพ่อเนาะ
โดย
ເຮັດນີ້ຂ້ອຍຊິຕັ້ງເຮັດ ມີເຮັດຫ້ອງນ້ຳຕິດເຮືອນເລີຍໄດ໋.
ໂດຍ.
ເຮືອນຢູ່ໃນເຮືອນເລີຍ ບໍ່ຕ້ອງໄປຫຍັງເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ມີເຮືອນເປັນຂອງເຈົ້າຂອງ.
ດູທຳຄວາມສະອາດບໍ່ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ອ້າຍກິລາ.
ມີແຕ່ເຮັດເຮືອນໃຫ້ແລ້ວກໍຮູ້ຈັກເຮັດ ຮູ້ຈັກຫາຢູ່ຫາກິນເອງເດີບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍມາຊ່ອຍ.
ສະບາຍດີບ່າວບອຍ ສະບາຍດີ.
ເຫັດປວກ ເຈົ້າບໍ່ໄປຫາເຫັດປວກ?
ໂດຍ.
ເອົ້າ ສະບາຍດີເດີບ່າວບອຍເດີ. ສະບາຍດີກ້ອງເພິ່ນແດ່.
ສະບາຍດີ.
ຄົນດັງເດ້ນີ້ ຫຼໍ່ເດ້ນີ້. ຕະກີ້ຄືໂຈນນີ້ເນາະ ຂ້ອຍມາເບິ່ງແລ້ວ
ໂຈນ 500 ເນາະ.
ອັນນີ້ໂຈນກັບໃຈນີ້ເນາະ ເປັນພະເອກແລ້ວບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ. ໃກ້ຈະເປັນພະເອກແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ໃກ້ຈະເປັນພະເອກແລ້ວ.
ເຄີຍໄດ້ເຮືອນແລ້ວນີ້ແຮ່ງເປັນພະເອກຄັກ.
ຄັກ. ອັນຂ້ອຍຊິເຮັດຮູບຄຸນເຈນເປັນກອບໃຫຍ່ໆເລີຍ ໃຫ້ເຈົ້າຕິດໃສ່ໄວ້ໃນເຮືອນເດີ.
ບູຊາພ້ອມແລ້ວ
ໃນເຮືອນເດີ.
ຜູ້ຊ່ວຍເຫຼືອ ເອົາໄປບູຊາພຸ້ນແຫຼະ ຊ່ຳແບບວ່າ
ຫົວເຮົາກໍໄດ້
ເນາະ ບ່າວວຽງ.
ຫ້ອງນອນເຮົາກໍໄດ້ ເຮົາຕ້ອງຫ້ອຍໄວ້ຢູ່ບ່ອນສູງ ເພິ່ນມີບຸນຄຸນນຳເຮົາ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເຮັດດອກ ແຕ່ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະຊິເຮັດໃຫ້ເພິ່ນ ເພາະວ່າເພິ່ນມີບຸນຄຸນຕໍ່ເຮົາເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ດຽວກິນແຊບໆ ມື້ນີ້ກິນໝູກະທະໃຫ້ພີ່ຕຸ້ຍເນາະ. ດຽວຊິໄປຊື້ໄຂ່ມາຕື່ມ ລືມຊື້ໄຂ່ບ່າວວຽງເອີຍເນາະ ສາວກຶມເນາະ. ດຽວຊື້ໄຂ່ມາຕື່ມເນາະ. ໂອເຄ ບ່າວວຽງເອີຍ ດຽວ
ປ້າ ຜັກບົ້ງເລີ່ມໃຫຍ່ເນາະ ສະກະມາກິນກັບໝູກະທະເຊີຍໄດ້ ເຊີຍໄດ້ຫະ ອ້າຍກິລາ.
ເດີ
ພາໄປເບິ່ງດູຫາ.
ບັດແລ້ວແຫຼະ ບັດອັນພະວ່າຜັກບໍ່ພໍແລ້ວ ເຮົາໄປຕັດ.
ແມ່ນ ໄປເບິ່ງດູຫາ ໄປ
ກິນນຳເດີ.
ຄືໃຫຍ່ເຕີບແລ້ວຜັກບົ້ງເນາະ ພີ່ນ້ອງ ອ້າຍກິລາປູກໃຫຍ່ແລ້ວບາດນີ້ ເອົາມາກິນກັບໝູກະທະໄດ້ເຊີຍໄດ້ນະ. ໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວເຮົາປູກນີ້ ອ້າຍກິລາ?
ກວ່າມື້.
ຮະ?
ກວ່າມື້.
ອັນຫຍັງເກາະ?
ປະມານ 10 ກວ່າມື້ນີ້ແຫຼະ.
10 ກວ່າມື້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ ຄຳວ່າເຮົາເດັດນີ້ມັນຊິຂຶ້ນຢູ່ບໍ່ ກິລາ?
ຂຶ້ນເລີຍ ຕັດເອົາໂລດລະ.
ຫຶ?
ຕັດເອົາ.
ຕັດເອົາເນາະ.
ມີດ
ຕັດແລ້ວເຮົາກໍປະມັນຂຶ້ນອີກແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ໂຕ ຜັກໃຫຍ່ແລ້ວ ອ້າຍກິລາເນາະ ບໍ່ໄດ້ມາເຫິງແລ້ວຜັກເພິ່ນ ຜົນງານເພິ່ນ ເອົາໄປກິນໄດ້ເສີຍໄດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ປະມານຄືບໜຶ່ງເນາະ ອ້າຍກິລາເນາະ. ໂອ້ ພໍດີອ່ອນໄດ້ບັດນີ້ ພໍດີກິນໄດ້ອ່ອນແຂ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືຊິບໍ່ຕາຍແລ້ວ ໝາກເຂືອໝາກຫຸ່ງນີ້ ເພາະວ່າຝົນເຊົາຕົກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເຊົາຕົກກໍບໍ່ຕາຍນະ.
ໂອເຄ ປະອອກປະ ເຮົາຊິ ເຮົາວ່າມັນງາມໃຫຍ່ໄວອີ່ຫຼີເນາະ ຈະວ່າຕື່ນຕາພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂພດໂພດ. ຕອນນີ້ກໍຕຽມເຮັດເຮືອນນີ້ ອ້າຍກິລາກໍບໍ່ດອກວຽກເຮັດນີ້ ຊິເປັນລູກມືໃຫ້ອັນບ່າວກ້າວເນາະ ເຮັດເອງຢູ່ເອງເຮືອນຜູ້ເຈົ້າ ກໍແບບວ່າພູມໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າເຮັດເອງຢູ່ເອງເນາະ ເພິ່ນວ່າ ດີໃຈກັບອ້າຍກິລາເນາະ ຕຽມຊິມ້າງເຮືອນຫຼັງນັ້ນແລ້ວບັດນີ້ ຊິເຮັດເຮືອນຫຼັງໃໝ່ໃຫ້ກິລາ ອ້າຍກິລາກັບນ້ອງນຸ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ເຮົາຄືເວົ້າຜິດພາດປະການໃດ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
กะบ่มีหยังหลายเนาะ มาเยี่ยมยามถามข่าว แล้วกะเว้าผิดหลายอย่าง กะขอโทษหลายๆ เนาะพี่น้อง FC เอ้ย พอดีว่ามีเรื่องดราม่ากันเนาะ เกิดขึ้นกับคลิปน้องนุ่นเนาะ กับน้องแก้วว่าซั่นจ้ะ เว้าไปเมื่อกี้สาวกึมก็อยากสอนแฮงแหน่ เพราะว่าบางเทื่อเนาะ การที่ว่า FC มาเว้า บ่แม่น FC เว้า คนชาวบ้านเว้าก็อาจจะแม่นความเพิ่นเนาะ แต่เฮาก็ คนเฮาทุกคนบ่มีไผบ่ผิดพลาดดอก แต่เฮาก็ผิดพลาดแล้วเฮาแก้ไขเนาะพี่น้อง แก้ไขที่จะเป็นคนดีเนาะพี่น้อง มันก็ยังบ่สายเนาะพี่น้องเนาะ โอเค พ่อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อ ฝากพ่อพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สาวกึมแหน่ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้สาวกึมก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี